เป็นงานนพมาศที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ยิ่งใหญ่มาก
เจ้าคุณ แต่บอกเลยว่าวันนี้สนุก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดรีม วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับเนี่ย
วันนี้พี่ดรีมจะมาเป็นนางนพมาศค่ะ
นางนพมาศเหรอ
ใช่แล้ว
เรามาประกวดเหรอ
มาประกวดนางนพมาศปีแรกของพี่ดรีมเลย
นี่ปกติไม่เคยประกวดแล้วมาประกวดปีนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย
เกิดมาครั้งหนึ่งต้องได้ลองประกวดนางนพมาศ
เขาเรียกว่าหาประสบการณ์
ใช่
นี่ชุดเป็นไงสีม่วง
จัดเต็มเลยนะคะสำหรับวันนี้
ดรีมต้องเข้ารอบ5คนให้ได้นะ
แน่นอนวันนี้ดรีมไม่ได้มาเล่นๆ
ก็ฝากน้องๆนะครับ เอาใจช่วยพี่ดรีมด้วยนะว่าวันนี้พี่ดรีมจะเป็นยังไงบ้าง จะได้ที่เท่าไหร่ในการประกวดครั้งแรก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องๆไปดูพี่ดรีมบนเวทีเลยดีกว่า
ไปดูเลย
ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพาสาขาการตลาด ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ความสามารถพิเศษนะคะ ตอนนี้กำลังแสดงละครอยู่ค่ะ
วันนี้เธอมาในชุดไทยจักรีสีเงิน เธอมาจากชุมชนแกลเลอรี่พฤกษาครับ
เสียง ค่ะ
กำลังใจล้นหลามนะครับ
นะคะว่าสาวคนนี้สวยทุกคนเลยนะคะ เชียร์พวงมาลัยได้เลยนะคะขวัญใจมหาชนนะคะตำแหน่งนี้ยังรออยู่นะคะ
ใช่แล้วครับ ครับผมถ้าพร้อมแล้วครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ เรานับเลยนะคะ
เราจะเริ่ม
นับเวลาได้ทุกท่านเริ่มมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับชุมชนไหนมาสามารถเรียกน้องๆนางงามได้เลยครับเราจะเปิดมอบพวงมาลัยณบัดนี้ครับขอเชิญเลยครับทุกท่านครับ เราจะให้เวลานะครับไปแล้วครับชุมชนแรกนะครับชุมชนไหนบอกได้เลยนะอุบลศรีครับอุบลศรีครับคนไหนอุบลศรีรับพวงมาลัยด้วยครับ ชุมชนอุบลศรีครับ
รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะได้รับรางวัลถึง 15,000 บาทเลยทีเดียว
พร้อมสายสะพายและโล่เกียรติยศครับพี่เจี๊ยบ
นะคะ ใช่ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับตำแหน่งนี้สำคัญจริงๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆครับเชิญน้องๆนั่งพักผ่อนนะครับ
พักผ่อนด้านล่างนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
พันก็เทปอยู่ เดี๋ยวเท้าหลุด
เราต้องรอขึ้นอีกรอบนึงเหรอ
ใช่คือทั้งหมด3รอบนี้รอบแรกรอบ2อันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกนะไม่เคยประกวดเลย สวยไหมวันนี้เป็นไง จะเป็นเบอร์2แต่วันนี้ก็จะมาเอาที่1นะคะ มาดูกันว่าพี่ดรีมจะได้ที่1ไหมนะวันนี้
เขาตัดสินเรายังไงบ้างอะ
ตัดสินมีที่1ที่2ที่3แล้วก็มีรางวัลขวัญใจด้วย
ที่พวงมาลัยเมื่อกี้เหรอ
มีพวงมาลัยใช่ ใครได้ยอดสูงสุดคนนั้นก็เป็นขวัญใจ
5 ชั่วโมงแล้วอะ
5 ชั่วโมงแล้ว
ที่พี่ดรีมอยู่ในชุดนี้
แล้วก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำด้วยนะ
ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่
ลอยกระทงยัง
ยังไม่ได้ลอยเลยเธอ
มี FC ตัวน้อยมาด้วย
มี FC ตัวน้อยมาด้วย อุตส่าห์ไม่บอกใครมาเงียบๆมาเจอ FC
ดิฉัน นางสาวเกวรินอ่ำพงษ์ชื่อเล่นทราย อายุ 17 ปีค่ะ ชุมชนบ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการ1ส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข2นางสาวริษาสิทธิธาดล ชื่อเล่น Dream อายุ 25 ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นยูทูบเบอร์ช่อง DING DONG DAD ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Dream ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ก็มาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ รู้สึกสนุกมากแล้วก็เป็นเกียรติค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่นี่มากนะคะ ที่จัดกิจกรรมสนุกๆอย่างนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หมายเลข2นะครับจากชุมชนเดอะแกลเลอรี่แพร่กษาครับ
ดีมขึ้นไปแนะนำ
นะคะ
ครับผม
ตัวนี้ตื่นเต้นปะ
แตกต่างกันนะคะ
ใช่ครับเป็นการแสดงการไหว้นะครับหรือกิริยามารยาท
ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะ แต่พูดไปพูดมาเริ่มงงในตัวเองไงแต่ว่าเริ่มตื่นเต้นข้างหลัง เห็นไหมได้ผลแล้วบอกว่ามาจากช่องนี้ของแดนทุกคนจะไปซื้อพวงมาลัยมาให้เลย
เด็กหญิงบุษนากรสุนทรเกตค่ะ
ที่หนึ่งอ่ะ 14,000ที่สอง 4,000 ที่หามาเยอะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
10,000 ห่าง 10,000
10,000 10,000 บาทนะไม่ใช่ว่า 10,000 คะแนนนะ
2 โรงเรียนวัดแพร่กษาอายุ
15 นะคะจาก
ทุนเราสู้เขาไม่ได้
เจอ
ชุมชน4 นะคะน้องไมค์จาก
เราเน้น ขายขำดีกว่าเนาะ
เข้าใจขึ้นเวทีแล้ว
นางสาววราพรสาเกตจากชุมชนเอื้ออาทร14หมายเลขแล้วก็สำหรับการตอบคำถามเพื่อที่จะคัดเลือกว่า สาวงามท่านไหนที่จะได้รับตำแหน่งนางนพมาศประจำปีนี้นะคะ
ใช่แล้วครับและยังเหลืออีกหนึ่งการแสดงบนเวทีของเรานะครับ
และ ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะประกาศแล้วใช่ปะ
ใช่
ว่าได้เข้ารอบหรือเปล่า
ใช่ ประกาศ5คนสุดท้าย
จาก17คน
17 คน
ไหนแนะนำตัวทีละคนชื่ออะไรนะ
โฟกัส
โฟกัส
โฟกัส มอส มังกร ชื่ออะไรครับ อะไรนะ เจ้าคุณ
อ๋อ
เจ้าคุณวันนี้มาในธีมฮาโลวีนนะคะ แม้ว่าจะเป็นชุดไทยแต่ว่าหน้าก็เป็นฮาโลวีน <laughs> ไหนครับหน้าโหดโหดใส่กล้องอีกทีดิ
เออ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ
แล้วมีใครเชียร์พี่ดรีมไหมเนี่ย
ค่ะ หมายเลขไหนเรียกได้เลยนะคะตอนนี้นะคะรางวัลขวัญใจมหาชนชาวแพร่กษายังรอ รอบสุดท้ายแล้วสำหรับ
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่เสื้อเขียวขวัญใจมหาชนชาวเทศบาลตำบลแพร่กษาประจำปีพุทธศักราช 2563 ได้แก่ หมายเลข 9 ครับนางสาวลี่หญิงติงจากชุมชนปันธิยาครับผมโอ้โหเป็นขวัญใจมหาชนนะครับชาวเทศบาลตำบลแพร่กษา และผู้ที่เข้ารอบคนแรกนะครับโดยไม่เรียงลำดับคะแนนนะครับได้แก่หมายเลข 12 ครับจากชุมชนคลองหม้อแตกครับ และผู้ที่เข้ารอบคนที่ 3 ครับได้แก่ตามมาติดๆครับหม
หมายเลขอะไรคะ
ายเลข 2 ครับจากชุมชนแกลเลอรี่แพร่กษาครับ 3 คนแล้วครับ3 คนแล้วครับ และผู้ที่เข้ารอบคนที่ 4 ครับ โอ้โห
น้องเก่งภาษามากนะคะ
ท้ายนะครับ
ค่ะนี่น้องพูดภาษาอังกฤษนะคะคล่องแคล่วเลยนะคะ
ช่วงนี้จะเป็นการลงคะแนนของคณะกรรมการนะครับ 5 คนสุดท้าย วัดที่การตอบคำถามสติปัญญาไหวพริบนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคัดมาแล้ว 5 คนนะครับ ครับผมสำหรับคำถามของน้องหมายเลข 1นะครับคำถามมีอยู่ว่าในสภาวะการปัจจุบัน คุณคิดว่าการลอยกระทงในแม่น้ำลำคลอง กับสระน้ำที่จำลองขึ้นมา ข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรครับ
การลอยกระทงในสระนะคะ เก็บง่ายทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ค่ะ
ในสถานการณ์ปัจจุบันโคโรนา 2019 ระบาดไปทั่วโลกทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาอย่างประเทศไทย คุณจะมีวิธีการและแนวทางอย่างไร ที่จะทำให้ชาวต่างชาติรับรู้ถึงประเพณีลอยกระทงเชิญตอบครับ
สำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียนะคะ มีผลกับชีวิตของทุกคนเป็นอย่างมากค่ะ เราคนไทยเนี่ยน้อมระลึกถึงพระแม่คงคานะคะ แล้วก็ทำให้ชาวต่างชาตินะคะ เห็นถึงความสวยงามค่ะ นั่นก็คือทุกคนนะคะใส่ชุดไทยค่ะ แล้วก็ทำกระทงมาลอยกันในวันลอยกระทงนี้นะคะดีคิดว่าโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่ายูทูบเบอร์นะคะ สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวต่างชาติได้ค่ะ ว่าประเพณีวันลอยกระทงของเรานี้นะคะ สวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็คนไทยของเรามีความสุขแค่ไหนค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ครับผมและน้องลลิตาก็จะพาพี่ไปลอยกระทงในวันสงกรานต์นะครับ
นะคะ
อย่าล้อเล่นนะครับโอ้โห และตอนนี้นะครับผลการตัดสินก็อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยท่านแรกได้แก่ หมายเลข 6 ครับ นางสาวพิจิตตาง่วนเฮงจากชุมชนพูนทรัพย์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชย ได้แก่หมายเลข 15 ครับ นางสาววราพรสาเกตครับ จากชุมชนเอื้ออาทรแพร่กษา 14 ครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ หมายเลข 2 ครับ นางสาวลลิตาสิทธิธนดลจากชุมชน เดอะแกลเลอรี่แพร่กษาครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนางนพมาศประจำปี 2563 ของเทศบาลตำบลแพร่กษา ได้แก่หมายเลข 1 จากชุมชนเอื้ออาทร 1 ครับ
ค่ะ
นางสาวเกวรินทร์อัมพงศ์เป็นนางนพมาศประจำปี 2563 ครับ โอ้โห หมุนตัวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ
ตอนนี้นะครับพี่ดรีมก็ลงมาจากเวทีแล้วนี่
พี่ได้รางวัล
ที่
ที่3
3นะครับ
รองชนะเลิศอันดับ2
อันดับ2นะครับก็คือที่3นั่นเอง
ใช่
ตื่นเต้นมากวะ
ตื่นเต้นตอนจับไมค์ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นพอเห็นคนอื่นตื่นเต้นก็เลยแบบตื่นเต้นตามไงแต่ดิวคิดว่านะดิวอาจจะแบบย่อไม่พอ ดิวย่อแค่นี้ไงเดี๋ยวปีหน้าดิวไปฝึกย่อใหม่เดี๋ยวบอก
ฝึกย่อได้เงินรางวัลเท่าไหร่นะดิม
10,000 บาท
แล้วก็มี gift voucher ของ
มี gift voucher คลินิกอีก 10,000 บาท
โอ้โห
เงินสดเลยเงินมันร้อนสำหรับวันนี้นะคะวันลอยกระทงก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะแล้วพี่ดรีมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย